สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานบรรณาโซลาร์เซลล์แอนสัญญาประดับยนต์ก็ได้มีโอกาสมาติดตั้ง ปั๊ม submerse ให้กับทางลูกค้านะครับ ซึ่งบ่อของทางลูกค้าจะเป็นบ่อสี่นิ้ว เป็นบ่อที่ทางลูกค้าเจาะไว้ได้ประมาณปีกว่าแล้วนะครับ ซึ่ง บ่อของทางลูกค้าเนี่ยเป็นบ่อสี่นิ้วเราก็เลยจำเป็นต้องใช้ปั๊มตัวตัวผอมนะครับ ซึ่งเป็นบ่อสามนิ้วนะครับ เป็นของค่ายแฮนดูโร่นะครับ เราหย่อนตัวเนี้ยหย่อนลงไปประมาณยี่สิบเมตรนะอ่ายี่สิบเมตร สี่ ห้า ยี่สิบ ยี่สิบเมตรนะครับ แผงก็เราของเราที่ใช้ก็คือเป็นแผงอ่าโมโนสามร้อยสี่สิบวัตต์นะครับอ่า ซึ่งทำเสร็จก็วันนี้ก็ฝนก็ตกเลย เป็นการทดสอบเลยครับ แต่คุณภาพน้ำของเราก็ยังไหลดีเหมือนเดิม เดี๋ยวเราไปดูหน้างานกันเลยครับ
No way, I'm at the gym, you at the gym. It's a small world, I might just have to link with you and him. Look up at this girl like, let me get my words right. Cause if she catch me with you, then we going down like Suge Knight. I got a plan, you take your bag like that, then we gon' hit that gas. Make a U-turn, hundred miles on the ninety, gotta pray to God
ครับหลังจากติดตั้งเสร็จเราก็ได้การทดสอบเลยนะครับ ในวันที่ฟ้าไม่เป็นใจเท่าไหร่ แต่คุณภาพของปั๊มและก็แผงก็ยังคง ให้ความเชื่อมั่นอยู่เสมอครับ คำขอบคุณ คำกล่าวที่ว่าโอ้ได้น้ำแรงมากนี้เป็นแรงบันดาลใจให้กับทีมงานสัญญาประดับยนต์แอนบรรณาโซลาร์เซลล์เป็นอย่างมาก ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปของทางร้านและก็ ขอให้ติดตามผลงานของทางร้านด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Voices in my head, they telling me to stop. Ayy, got twenty G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op? Namaste.